ทำบุญด้วยเข็มกับด้าย เพื่อไปเย็บผ้าไตรในวันทอดกฐิน ผลบุญส่งให้เป็นถึงเศรษฐีประจำเมือง มีจริงๆหรือ ย้อนไปในสมัยพุทธกาลที่มนุษย์น่ะมีอายุถึง 20,000 ปี เมื่อพุทธันดรที่แล้ว ในสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้า ที่เมืองพาราณสี ก็มีชายยากจนคนหนึ่ง เป็นคนที่ยากจนมาก เพราะในภพชาติอดีตไม่ได้ทำบุญอะไรเลย ไม่ได้ทำบุญในชื่อของตัวเองเลย ต่อมาเนี่ยเขาก็ได้ทำงานรับจ้าง เป็นคนดูแลหญ้าของบ้านของสิริธรรมเศรษฐี เพื่อแลกอาหารวันละมื้อ เศรษฐีจึงตั้งชื่อให้ว่า นายติณบาล แปลว่าคนที่รักษาหญ้า จะมีหน้าที่เกี่ยวหญ้าเพื่อเลี้ยงม้า นายติณบาลเนี่ยก็ทำงานให้เศรษฐีด้วยความขยันขันแข็ง เมื่อวันหนึ่งมาเยือน บุญเก่าก็มาเตือน ทำให้ได้คิดว่า ตัวเรานั้นยากจนเพียงนี้ ก็เพราะว่าไม่เคยทำบุญอะไรเลยในชาติบางก่อน ชาตินี้จึงต้องเป็นคนรับใช้ สมบัติติดตัวแม้เพียงนิดหน่อยก็ไม่มีเลย ไร้ญาติขาดมิตรที่จะช่วยเหลือ เมื่อคิดดังนั้นแล้วเขาก็ปรารถนาอย่างยิ่งที่จะทำทาน จึงแบ่งอาหารที่เป็นค่าจ้างออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็ไปถวายพระภิกษุด้วยความเลื่อมใสศรัทธา อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้รับประทานเอง เศรษฐีเห็นการกระทำของนายติณบาล ก็เกิดความเมตตาสงสาร ก็เพิ่มอาหารให้เป็น2เท่า นายติณบาลก็ดีใจมากเลย จัดแจงแบ่งเป็นอาหาร3ส่วน ถวายพระ1ส่วน คนจน1ส่วน ที่เหลือไว้รับประทานเอง เขาก็ทำเป็นเช่นนั้นตลอดมา จนวันหนึ่งเป็นวันออกพรรษา ชาวเมืองต่างเตรียมตัวเตรียมใจที่จะทำบุญทอดกฐินเป็นการใหญ่ รวมถึงท่านเศรษฐีก็เตรียมผ้าไตรจีวรอัฐบริขารเพื่อทำบุญทอดกฐิน วันนั้นเศรษฐีก็มาชวนข้าทาสบริวารทั้งหมดมาร่วมบุญทอดกฐินครั้งนี้ด้วย เพราะว่าท่านจะเป็นประธานใหญ่ ทันทีที่นายติณบาลรู้ว่าเศรษฐีจะเป็นประธานทอดกฐิน เขาก็บังเกิดความยินดี แล้วเข้าไปถามท่านเศรษฐีว่า กฐินทานนี้มีอานิสงส์อย่างไรบ้าง ท่านเศรษฐีก็ตอบตามความเข้าใจว่า กฐินทานมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญว่าเป็นทานอันประเสริฐ เป็นการทำบุญกับพระภิกษุผู้ชำระกาย วาจา ใจให้บริสุทธิ์ตลอด3 เดือน บุญนี้เป็นกาลทาน หาโอกาสทำได้ยากมาก นายติณบาลฟังแล้ว เขารู้สึกว่าเขาอยากทำบุญใหญ่ครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง เมื่อกลับไปบ้านก็เกิดความกังวลว่า ตัวเรานี้ยากจนเหลือเกิน ไม่มีสมบัติอะไรเลย เราจะร่วมบุญกับเศรษฐีได้อย่างไร เขาครุ่นคิดอยู่นาน ก็หาของมีค่าเพื่อจะนำไปร่วมบุญทอดกฐินกับท่านเศรษฐี ก็มองไม่เห็นสิ่งใดเลย ในที่สุด เขาตัดสินใจเปลื้องผ้านุ่งของตนที่มีอยู่เพียงชุดเดียว เอาออกไปเร่ขายในตลาด ส่วนตนเองนั้นก็เอาใบไม้นำมาเป็นเครื่องนุ่งห่มแทนเพื่อไม่ให้อุจจาตาแก่มหาชนที่ได้พบเห็น พ่อค้าแม่ค้า แล้วก็คนที่เดินตลาดเห็นสภาพของนายติณบาลที่นุ่งใบไม้ ก็พากันหัวเราะเยาะลั่นตลาด ไม่ว่าเขาจะเดินไปที่ไหน ก็มีแต่ผู้คนหัวเราะเยาะ หาว่าเขาเสียสติบ้าไปแล้ว ถึงแม้ว่าใครจะหัวเราะยังไง ที่ส่งสายตาดูหมิ่นดูแคลนอย่างไร นายติณบาลก็ไม่หวั่นไหว หัวใจของเขาเปี่ยมปิติยินดีที่ได้ทำบุญใหญ่ เขาจึงประกาศว่า ท่านทั้งหลาย โปรดหยุดหัวเราะเยาะข้า ถึงข้าจะยากจน แต่ก็ไม่เข็นใจ จะขอนุ่งใบไม้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติหน้าข้าจะนุ่งแต่ผ้าทิพย์ เมื่อประกาศท่ามกลางมหาชนแล้ว เขาก็เดินเร่ขายผ้านุ่งต่อไปด้วยหัวใจที่เบิกบาน ในใจเพียงแต่คิดว่าจะได้ทำบุญใหญ่ ในที่สุดเขาก็ขายผ้าได้เพียงราคา5 มาศก หลังจากนั้นเมื่อได้เงินมาแล้วก็รีบนำเงินนั้นไปร่วมบุญทอดกฐินกับท่านเศรษฐี และตั้งจิตอธิษฐานว่า ต่อแต่นี้ไปความลำบากยากจนอย่าได้บังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าอีกเลย สิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์อยู่ที่ไหน ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้สิ่งนั้นด้วยเทอญ เมื่อท่านเศรษฐีได้เงินมา5 มาศกแล้ว ก็ได้กล่าวอนุโมทนาในกุศลเจตนาอันแรงกล้าของนายติณบาล และนำเงินไปซื้อด้ายกับเข็มสำหรับเย็บผ้าไตรจีวร เมื่อถึงวันทอดกฐิน นายติณบาลก็ติดสอยห้อยตามท่านเศรษฐีไปร่วมงานทอดกฐิน เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ชาวเมืองตื่นตะลึงไปทั่ว ต่างพูดถึงกิตติศัพท์ของนายติณบาลที่ยอมนุ่งใบไม้ ยอมขายผ้านุ่งเพื่อทำบุญ แม้ชาวสวรรค์ทั้ง6ชั้น ก็ยังกล่าวขานชื่นชมอนุโมทนาสาธุการถึงการกระทำอันน่ายกย่องของนายติณบาล กิตติศัพท์ของการขายผ้านุ่งเพื่อทำบุญเลื่องลือไปถึงพระราชา ถึงกับมีราชโองการนำนายติณบาลมาเข้าเฝ้า แต่เขาก็อายที่แบบแต่งตัวไม่สุภาพ มีเพียงใบไม้เท่านั้นที่เป็นเครื่องนุ่งห่ม พระราชาก็ได้สั่งให้ราชบุรุษนำผ้าเนื้อดีราคาถึงแสนกหาปณะไปมอบให้ เมื่อนายติณบาลเดินทางไปเข้าเฝ้าแล้ว พระราชาทรงรับสั่งว่า ขอให้พระองค์มีส่วนในบุญของการทอดกฐินสามัคคีของนายติณบาลด้วย นายติณบาลก็เต็มใจให้พระราชามีส่วนแห่งบุญของตน เมื่อพระราชาทรงอนุโมทนาแล้ว ทรงพระราชทานทรัพย์สมบัติ ช้าง ม้า วัว ควาย และทาสบริวารอีกมากมาย อีกทั้งแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเศรษฐีประจำเมือง มีชื่อว่า ติณบาลเศรษฐี ต่อมาเมื่อติณบาลเศรษฐีหมดอายุขัย ก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานแก้วสูงถึง5 โยชน์ มีนางอัปสรหมื่นนางเป็นบริวาร พรั่งพร้อมด้วยทิพยสมบัตินานาประการ เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลานาน ส่วนสิริธรรมเศรษฐีเมื่อละโลกแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เช่นเดียวกับติณบาลเศรษฐี นี่เป็นอานิสงส์ที่เกิดจากการทำบุญทอดกฐินสามัคคีแบบชนิดที่ว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทุ่มเทกันสุดฤทธิ์สุดเดช คำว่าทุ่มสุดฤทธิ์สุดเดชหมายถึงมีสติปัญญาเท่าไหร่ก็เอาออกมาใช้ให้มากที่สุด ถึงแม้จะมีปัจจัยน้อย แต่มีใจใหญ่ทุ่มสุดใจ เมื่อรู้ว่าบุญจากการทอดกฐินนี้เป็นบุญใหญ่พิเศษและจำกัดด้วยกาลเวลา ก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไป ได้ทำบุญกับพระสงฆ์ซึ่งท่านอยู่จำพรรษาครบไตรมาส มุ่งฝึกฝนอบรมตนให้เป็นพระแท้ เพื่อเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศกับผู้มีบุญทั้งหลาย การทำบุญทอดกฐินนี้มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ จะได้ทั้งทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ ติดตัวไปทุกภพทุกชาติ และที่สำคัญจะได้อริยทรัพย์อันประเสริฐ คือการได้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน เมื่อถึงคราวออกพรรษา ก็พากันไปทำบุญทอดกฐินกับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญตามวัดต่างๆ เพราะการสั่งสมบุญจะทำให้เรามีความสุขไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกกองบุญที่ทุกท่านไปทำบุญทอดกฐินกันนะคะ สาธุ